ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกนะครับ เราก็อยู่กับกูรูเรื่องผิวพรรณคนเดิมครับ คุณประภัสสรพันธุจริยา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ มาถึงพี่นกช่วงนี้ทีไรเนี่ย เราจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ สัปดาห์นี้มีอะไรมาฝากกันครับ
สัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ เราจะมาพูดกันเรื่องผิวผิว
อืม
ผิวหนังของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยสามชั้น
อ่ะชั้นแรกคือ
ชั้นแรกเลยชั้นบนสุดที่เราเห็นเนี่ยนะคะน้องโก้เขาเรียกว่าผิวหนังกำพร้า
ครับ อ๋อผิวหนังกำพร้า
นะคะ ค่ะ ถัดเข้าไปเป็นชั้นกลาง
ครับ
นะคะ เขาเรียกว่าผิวหนังแท้
ครับ
ถัดลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อมีลึกอีกเป็นกระดูกหรือยังครับ
ลึกอีก ยังค่ะยัง
ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึง
อ่า
ก็เป็นชั้นใต้ผิวหนังแท้ค่ะ ชั้นตรงนี้แหละค่ะน้องโก้
ใต้ผิวหนังแท้
ใช่ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อไขมัน
ครับ
ซึ่งเราใช้รองรับผิวหนังแท้และผิวหนังกำพร้า ถัดขึ้นมาชั้นกลางหรือชั้นที่เราเรียกกันว่าผิวหนังแท้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ชั้นนี้มีความสำคัญมากค่ะน้องโก้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยนะคะเป็นชั้นที่มีส่วนประกอบสำคัญนะคะของคอลลาเจน
ครับ
และก็โปรตีนสุดยอดของร่างกาย เส้นเลือด เส้นประสาทต่างๆ
อืม ครับ
ต่อมรูขุมขน ต่อมไขมัน ต่อมเหงื่อ ผิวตรงนี้โดนแดดโดนอะไร
ภายนอกเลยแหละ ไม่ว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่ปะทะก่อนอย่างแรก
ใช่ ผิวนี้ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องดูแลตั้งแต่ผิวนอก
ครับ
ชั้นนอกสุดคือผิวหนังกำพร้า แล้วก็ค่อยๆไล่เข้าไป
อ๋อ คือพี่นกกำลังจะบอกว่าที่พูดมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราทาครีมไปอย่างไม่รู้เรื่องเลย คือจะทาไปให้มันเสร็จๆแต่จริงๆแล้วการทาผิวเนี่ยมันช่วยตั้งแต่ชั้นแรก
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ
นะคะเรา
เริ่มจากทำความสะอาดก่อนเลย
ทำความสะอาดอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ผิวก็มีความเครียดนะคะน้องโก้
ครับ
ผิวกายของเราก็มีความเครียดด้วยเช่นกันค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้เกลือบำบัดได้ เพื่อผ่อนคลายผิว ให้มีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น
ครับ
ให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้น ผิวก็ไม่มีความเครียด
พี่นกจะพูดเหมือนกับว่าการทำสปาอะไรอย่างเงี้ยไหมเริ่มต้นก็คือขัดผิวก่อนอ่ะสำหรับผิวตัว
เพราะฉะนั้น ขัดผิว เราก็สามารถใช้เกลือบำบัดหรือว่าสาหร่ายสไปรูไลนาที่เป็นสครับ
ครับ ครับ เป็นสครับเนี่ยขัดผิววิธีการขัดยังไงครับ
ขัดผิวขัดผิวกาย นะคะ แล้วก็ขัดผิวเบาๆนะคะ อย่าไปอย่าไปขัดถูแรงๆ
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดผิวเกิดการอักเสบได้นะคะ irritate ผิวนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราขัดผิวแล้วเนี่ย
ครับ
ในในในผลิตภัณฑ์บางอย่างก็จะมีน้ำมันนวดน้ำมันแต่บางอย่างพอขัดผิวกายเสร็จเช็ดออกใช่ไหมคะน้องโก้ก็นวดน้ำมันเท่ากับอโรมา
อืม ครับ ครับ
ก็ผ่อนคลายทั้งจิตใจแล้วก็ผิวกายด้วย
อืม ก็คือว่าไหนๆจะแบบว่าขัดภายนอกแล้ว ก็ต้องบำรุงล้ำลึกให้ถึงข้างใน
ใช
ด้วยด้วยแบบว่าครีมมอยเจอไรเซอร์หรือเป็นวิตามิน
่
อี เป็น oil อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคนที่รู้เรื่องผิวก็จะได้รู้ลึกด้วยว่าการดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธี แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้ามีเวลานี่ควรจะขัดผิวสักประมาณ
สัปดาห์ละสักครั้งสองครั้งอะค่ะน้องโก้
สัปดาห์ละกี่ครั้ง อ๋อไม่ต้องขัดทุกวัน
ไม่ต้องขัดทุกวันค่ะเพราะว่ามัน irritate ผิวอาจจะ
อืม
บางคนขัดแรงไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะเป็นผื่นแดงๆอันนั้นอันนั้นอันนั้นหนักมือไปนะคะ
และความจำเป็นในการขัดผิวอะครับ
จริงๆแล้วร่างกายผิวหนังของเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์ผิวอยู่ตลอดเวลานะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยตั้งแต่
ครับ
สองถึงสี่ สัปดาห์
ก็คือที่เราเรียกว่า dead cell
ใช่หรือขี้ไคลที่เราออกมาอันนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของของการผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันค่ะ
ผิวหนังที่ อ๋อ แต่บางครั้งการที่เราอาบน้ำหรือว่าใช้สบู่ถูตัวเนี่ยทั่วไปอาจจะขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วไม่หมด
ใช่ค่ะไม่หมด
ก็อาจจะต้องมีใช้วิธีนี่แหละสครับ
สครับเบาๆใช่แล้วค่ะ
อ๋อ สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง นะครับ ยังไงก็ลองลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ผิวของคุณเนี่ยสวยแล้วก็ใสขึ้นก็ได้ และถ้าเกิดคนอยากจะรู้เรื่องเคล็ดลับผิวพรรณเนี่ยสามารถไปเจอพี่นกที่บูธโครีซีรั่มได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลโคลี่ซีเครตค่ะ
ครับ หรือว่าจะเป็น call center ที่สามารถติดต่อได้ทั่วโลกนะครับที่เบอร์ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หก สาม หก สาม ค่ะ
หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม หรือจะเป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม นะครับ หรือจะเป็น Twitter ของผมก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม เช่นเดียวกันนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สะดวกวิธีไหนติดต่อมาตามเบอร์นั้นเลย หรือว่าจะเป็นสาขานะครับ ใกล้ๆก็
หรือตัวแทนจำหน่ายโทรมาที่
เอ่อในกรุงเทพ
call center
ในกรุงเทพก็อย่างที่บอกไป แล้วก็ยังมีหลังการบินไทยร้านคุณผิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มียูเนียนมอลล์
ยูเนียนมอลล์ ค่ะแล้วก็มีเซนจูรี่นะคะแล้วก็มีอีกหลายแห่งเลยค่ะถ้าเกิดสะดวกตรงไหนนะคะโทรมาสอบถามเราที่
ครับ
call center ได้ค่ะเราจะได้แนะนำไปสาขาที่ใกล้บ้านท่านค่ะ
ครับ หรือว่าเป็นต่างจังหวัดนะครับ ก็มีที่เชียงใหม่ด้วย เซ็นทรัลกาดสวนแก้ว เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับอุบล
ค่ะอุบลก็มีค่ะ
ระยองนะครับ
ที่ยโสก็มีค่ะ
อ๋อ นะครับ ก็สะดวกที่ไหนก็ลองดูแล้วกัน เพื่อผิวพรรณที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ โครีเพลส พระรามเก้า ห้าสิบเอ็ด ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ